ผม ผมก็กินไปคุยไปมันก็อร่อยมากเลย เพราะจนมากเราก็เจอมาม่าต้มไข่ไข่ต้มส้มตำอยู่ตลอดเลยนะ อ่าพอไม่ได้กินอาหารแบบนี้แล้วมันอร่อยมากเลย ก็พูดโอ้ย กูจะกัดกินฮอตถ้วยเด้วะมันแซ่บหลายนะทดน้ำจนบ่เหลือครับ จนบ่เหลือแซ่บหลาย เขาตักข้าวมาให้ก็ขอเพิ่มเนาะครับเนาะ
อืม
ก็กินไป อ่าพอกินเสร็จนะครับ พวกผมก็จะเดินทางต่อ ปรากฏว่าผมเอาเงินไปจ่าย เท่าไหร่น้อพ่อบ่น้อเงินเดี๋ยววะอ่า ก็มีเจ้าของร้านบอกว่ามีคนจ่ายให้แล้ว เอ้าใครจ่ายให้ผม ผมไม่มีญาติพี่น้องอย่างนั้นอยู่ปากชมผมไม่มีเลยนะ ผมก็ไปแบบนี้แหละ เนาะ ก็เลย โน่นเขาเดินไปโน่น ผมก็วิ่งตาม ปรากฏว่าเป็นคนขับ รถสิบแปดล้อ รถพ่วงสิบแปดล้อเลยครับ ผมคิดว่าเป็นคนขับเฉยๆ เป็นเจ้าของรถครับ
อืม
เป็นเจ้าของรถ เขาบอกว่า ชีวิตเขา ไม่มีแบบนี้เลย ไม่มีโอกาสที่จะพาครอบครัวพาลูกพาเมียไปเที่ยวแบบนี้เลย ไม่มีเลย ผมเห็นลุงกับป้าแล้ว ผมรู้สึกอิจฉา เนาะ อ่า ขนาดไม่มีเงินก็ยังพากันไปเที่ยวอยู่
<chuckles>
ก็เลยแกก็เลยจ่ายให้ ผมว่าไม่ได้ เอาผมเอาเงินคืนให้เขาก็ไม่ยอม นะครับ ผมก็เอาบัตรให้นามบัตรของผมเอาให้นะครับ ผม ถ้าไปที่ศรีสะเกษไปหาผมหน่อยนะครับ ผมรอจนป่านนี้นะครับ สองปีแล้ว คนคนนั้นยังไม่ไปหาผมเลย แล้วก็มาเกิดขึ้นอีกแล้วครับ เนี่ย แล้วผมบอกคนที่เอามาให้ เขาว่าไม่ยอมบอก
ไม่ยอมบอกชื่อ
ไม่ยอมบอกชื่อเลย ไม่ยอมบอกชื่อเลย เป็นใครเนี่ย ผมจะทดแทนยังไง ขนาดผมเห็นแล้วก็ยังไม่ไปหาผมเลย ผมจะมีโอกาสได้ทดแทนไหมนี่ อืม อร่อยเลยครับเนาะ น้องเอ้ย ก็ยอมรับว่าผมมันอยู่ที่นี่นะครับ เป็นคนแปลกหน้า สำหรับอยู่ที่นี่ ซึ่งผมบ้านจำปาดง ผมเพิ่งมาอยู่เนาะผมเพิ่งมา คนบ้านจำปาดงนี่รับรองไม่รู้จักผมเลย ถ้าดูคลิปผมอาจจะเห็น นะครับ ผมมาก็เหมือนคล้ายๆกับแกะหลงฝูงไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน คิดว่าเพื่อนกูหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย ก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ก็คงจะบังเอิญไปเจอแม่แกะใจดี ทำให้นมกิน เนี่ย เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับชีวิตผม ผมคิดว่าชีวิตแบบนี้หรือว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าผม บุญที่ผมเคยทำ แต่ละวันผมไม่ได้ไปตักบาตรพระทุกวัน แต่ผมให้ข้าวนกกิน ผมเอาใส่ถ้วย นะครับ นกก็ประมาณสักยี่สิบสามสิบตัวหลายชนิดครับมากินทุกวันผมก็ให้ทุกวัน เขารู้เลยว่าผมเอาข้าวไปวางไว้ที่ถ้วยเขาจะเรียกกันมากินนกเอี้ยงนกเขานกเขาชวานะครับหลายๆนกนะครับที่มันกินข้าวอ่ะ อ่านกที่ไม่กินข้าวเขาบินมาเหมือนกันมาดูว่ามีอะไรกิน นะ แล้วก็อยู่ที่สวนผมผมปลูกกล้วยนะครับ อ่าแซมกับไอ้ต้น
ทุเรียน
ทุเรียน หรือผลไม้เกือบหลายชนิดที่ผมปลูกไว้นะ ที่แรกผมเอามาตัดมากินอยู่นะ กินไม่ทันครับกินมาเน่าเสียเฉยๆนะก็ให้กระรอกไป ก็เลยมาปรึกษากันว่าเออถ้าเราเอามากินก็แค่นั้นแหละ เราปล่อยให้มันสุกคาต้นแล้วให้นกไปกินโอ้โห พี่น้องเอ้ยนก
เต็ม
เต็มสวนผมเลยตอนนี้เนี่ยนะ เต็มเลยครับเพราะว่ามันสุกไล่เลี่ยกันไปเรื่อย แล้วสวนผมนี่จะมีพวก ต้นปาล์มปาล์มสุกเนาะ มันก็มากิน พวกกระรอกกระแตกระรอกแดงกระรอกดอน กระรอกลายนะครับมาแล้วนกบางชนิดผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็เห็น มันเข้ามามากิน ผลไม้ที่อยู่ในสวนผมอะ อ่ะ แล้วถึงฤดูอีกฤดูหนึ่งก็จะมีต้นว่าเนาะอยู่บ้านนะใหญ่มากต้นว่าอยู่นั่นนะ คือเขาปลูกมาไม่รู้ว่ากี่ปีละหลายสิบปีนะครับต้นนั้นว่านี่ใหญ่มากเลยครับผม ถึงฤดูกาลต้นมะว่าออกเนี่ยลูกว่าออกนะนกก็มาเต็มหลายชนิดเลยนะครับผม แล้วก็ผมปลูกต้นไทรอยู่หน้ารีสอร์ทผม พอฤดูฝึกปลูกไอ้มันสุกนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ย ต้นไทรนี่ผมว่าแทบจะทุกนกจะกินต้นไฮต้นไทรนี่นะ
อืมเป็น
กิน ครับมากินนะครับ แต่ถ้าหาก หลังจากนั้นก็เป็นฤดูมะขามมะขามสุกผมก็ไม่เอามากิน ผมก็ปล่อยให้กระรอกกระแตหรือนกที่มันกินน่ะ มันไปกิน นะครับ แล้วบังเอิญข้างสวนผมเนี่ยมีต้นกระบอกใหญ่ กระรอกกระแตนี่กินโอ้โห พี่น้องเอ้ย
เอามาซ่อนเต็มบ้านเลย
เออเอามาซ่อนไว้ข้างคาบ้านผมกระรอกกระแตเนี่ยนะ นี่แหละผมว่าเราจะ ทำบุญที่ไหนผมว่ามันบังเกิดแน่นอนนี่มันมันเกิดกับผมแล้วเนี่ยผมรู้ซึ้งเลยครับผม ว่าเราทำอะไรได้มันจะเกิดขึ้นกับเราไม่ช้าก็เร็ว เนาะสักวันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นกับเราจริงนี่มันเกิดกับผมแล้วตอนนี้มันเกิดแล้วที่ผมได้ทำบุญไป ผมอยากเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับผม นิทานเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นนิทานสอนใจหรือเป็นเรื่องจริงไม่เข้าใจเหมือนกัน มีพระท่านพูดให้ฟังนะครับ ผมก็จะจำมาสอนให้ฟัง นั่นก็คือมียายคนหนึ่งเนี่ย ป้าคนหนึ่งแกรวย รวยนะครับรวยรวยรวย แต่เป็นคนขี้เหนียวมาก มันก็จริงแหละครับถ้าหากคนขี้เหนียวเนี่ยจะรวย คนรวยจะว่าให้คนจนมึงบ่จนยังไงมีหยังก็ซื้อเบิดมันที่เหลือบ่เงินมึงแน่ อ่า คนจนก็พูดให้คนรวยมึงบ่รวยจังไดมีหยังมึงก็บ่ซื้อกิน
<chuckles>
อ่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนดีนะครับผม อยู่มาวันหนึ่งครับป้าคนนั้นได้เสียชีวิต เนาะ เสียชีวิตไป ลูกหลานก็ยังไม่เผาศพเพราะว่าร่างกายยังไม่แข็ง อ่ะ ปรากฏว่าแกบอกว่าแกเนี่ย แก อ่าปรากฏว่าแกก่อนแกฟื้นขึ้นมานะแกมาเล่าให้ฟังว่า แกไปเหมือนโอ้โห มันเป็นยังไงเนี่ยมีคนพาไปก็ไปเรื่อยๆมันเหลือด่านสุดท้ายที่เขาจะเอาแกไปทำโทษหรืออะไร อ่า เขาก็เลยถามคำถามว่า เจ้าได้เฮ็ดบุญอย่างมาบ่ แกตอบไปตรงๆแล้วไม่เคยทำเลยเพราะแกขี้เหนียวมากเลย เนาะแกไม่เคยให้อะไรใครเลย ปรากฏว่า มีพวกนกพวกมดพวกโอ้สัตว์หลายชนิดเลยที่กินข้าวนะ มาวิ่งมาหายมทูตบอกว่านี่แหละคนใจบุญ สุนทาน ป้าคนนั้นงงเลย อะไรวะใจบุญสุนทานกูไม่เคยทำบุญเลย แกก็เลยถามพวกนกหนูปูปีกมดอะไรแถวนั้นนี่ฉันให้ทานอะไรฉันไม่เคยทาน โอ้ย ป้าเอาข้าวให้กินจนอิ่มหนำสำราญหมดเลย แกก็คิดเอออ๋อแกว่า วันนั้นแกนึ่งข้าว แกมัวแต่ทำอย่างอื่นไฟเลยไหม้หม้อ นะ
อืม
ข้าวมันยังไม่สุกทีนี้แกก็โอ้ยด่าชิบหายไวป่วงเลยแกก็สาดข้าวที่มันไหม้น่ะเข้าป่าไป
<chuckles>
ปรากฏว่าข้าวหม้อนึ่งหนึ่งนี่ข้าวหวดหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย นกหนูปูปีกอะไรนี่เข้ามากินจน โอ้โห จนอิ่มหนำสำราญน่ะจนติดหนี้บุญคุณยายนี่ เอาละถ้าหากพวกเจ้าได้การันตีให้ ผู้หญิงคนนี้ว่าได้ทำบุญข้าก็จะส่งคืนก็ยังจะไม่เอาไปลงนรก ปรากฏว่าแกได้กลับมาแกตื่นขึ้นมาจะดิ้นอยู่ในกระโหลงดังคุกคักคักลูกหลานได้วิ่งหนีเลย
อืม
ก็มีคนตัดสินใจวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าแก
โลงศพ ก็ฟื้น
อ่ากลับฟื้นคืนมา เออ คือเขาไม่เอาไป เพราะบุญที่แกทำโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้บุญ
อืม
ครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ขอบคุณคนที่เอาข้าวไว้ให้ผมกิน
<chuckles>
ผมคิดว่าบุญที่ผมทำ เนาะอาจจะเป็นด้วย ชาตินี้หรือชาติก่อน อ่า ผมอาจจะเคยช่วยท่าน ปีนี้ชาตินี้ท่านก็เลยมาช่วยผมมาให้กิน เนาะก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยเอฟ
ค่ะ
ซี เนาะวันนี้ผมก็ได้กินนี่แหละนี่ ผมจะกินตัวนี้ก่อน ต้มก่อน
<chuckles>
แต่สำหรับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
อร่อย
เอฟ ซี ผม ปิ้งปลาดุกตัวใหญ่เลย
หัว
แล้วก็ปิ้งเครื่องในไก่นะครับ นี่คงจะเป็นอาหารเช้านะครับผม ถ้าผมมีเงิน นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อกินได้ ตอนนี้นะ รถก็ไม่มี ถ้าจะยืมใครผมก็เกรงใจ
<chuckles>
ขนาดผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนลุงพลมาวันที่สิบสาม ผมถึงออกไปด้วยความเกรงใจหรือว่าผมไม่กล้าที่จะออกไป
อืม
กลัวผมไปทำความผิดกฎระเบียบอะไรของลุงพลผมก็เลยไปผมเพิ่งออกไปวันนี้นะครับ คิดดูครับผมมาสามวันแล้วครับ เนี่ย ก็เนาะเรื่องราว แล้วก็คงหลายเรื่องอยู่ที่ผมเดินทาง ก็มีคนช่วยเหลือนะตอนเราไปจังหวัดเลยเนาะ รถผมเบรกติด นะครับ มีสองผัวเมีย
ก่อนจะขึ้นเขา
ก่อนจะขึ้นเขาเนินโค้งร้อยศพนั่นแหละครับผม
อืม
อ่า ปรากฏว่าผัวเมียพวกนั้นก็ เขามาถามมามาทางว่ารถเราเป็นไรเนาะ
ใช่
เออผมว่าเบรกติดเบรกติดร้านมีซ่อมไหมครับไม่มี ตอนนั้นเวลาบ่ายเนาะหิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการอะไรมาเลย
ช่วงนั้นโควิดหนักด้วย
อ่า
เขาก็ขาย เขาก็ไม่ขายกับข้าว
ไม่ขายกับข้าวเลยครับไม่มีขายมีเงินก็ซื้อกินไม่ได้
อืม
อ๋อก็เลย ถามมันหิวมาก มันก็ต้องกล้าถามเลยไม่งั้นตายแน่ๆ
ค่ะ
อ่าที่ที่รอ อ่าซ่อมรถอยู่นะ มีข้าวกินไหมครับผมขอซื้อหน่อย
เออ
อ่าแกบอกว่า ไม่มีแล้วไม่มีขายให้แล้ว
อืม
แต่จะกินเฉยๆเนี่ยอยู่โน่นไปหากิน รู้สึกว่าแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้แล้วก็เจียวไข่
เออเจียวไข่
ไข่เขา
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ยเข้ากระติบหนึ่งผมใส่เกลือเบิด
ไข่ไก่เขาเลี้ยงเอง เก้าตัว
อ่า ใช่ แล้วคนที่ซ่อมรถให้เนี่ยก็ไม่เอาเงินผมสักบาทอุตส่าห์ไปซื้ออะไรจนถึงจังหวัดเลยตั้งแต่วังสะพุงนะไปซื้อที่โน่นนะผมเงินให้ก็ไม่เอา
เออ อืม
ตอนนั้นนี่เวลาประมาณนี้แหละเนาะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ผมต้องได้เดินทางไปหาเพื่อนที่นาแห้วเพื่อนก็รอรอโทรโทร
นาแห้วมันค่อนข้างจะเดินทางยาก
อ่าแล้วก็ทางยากขึ้นเขาลงเขาทางคดโค้งด้วยครับ
เขาเขา
นี่คือชีวิตผม ที่ผมเที่ยวท่องเที่ยวหรือไปก็ไปเจอมิตรภาพ นะเป็นสิ่งที่คนหยิบยื่นให้หรือเราได้รับจากคนอื่น หลายครั้งหลายคราอยู่ ครั้งนี้เช่นกันเนี่ย
<chuckles>
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เอฟ ซี คนนี้นะผมอยากได้เห็นจริงๆเนาะถ้าไปอำเภอกันทรลักษ์นะครับ อย่าลืมไปถามหาครูใหญ่ยาว หรือรีสอร์ทนะครับ อินนารีสอร์ทไปเลยครับผม ผมจะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ผมขออนุญาตกินข้าวที่ท่านเอามานี่แหละนะพูดจนหิวแล้วนี่ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว
<chuckles>
นี่ต้มปลาที่ท่านเอามาให้ต้มหมู ต้มหมูเนาะ
ต้มแซ่บหมู
ต้มแซ่บหมูครับเนี่ยสำหรับปิ้งปลาก็คงจะไว้กินตอนเช้า
แซ่บหมู
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวครับผม โอเคครับสวัสดีคร
ค่ะ
ั บ ขอบคุณมากๆครับผม ผมจะกินข้าวก็มีเพื่อนสี่ขาผมมารอมิกกี้นะครับนิกกี้หรือมิกกี้ไม่รู้ดิ
นิกนิก
ครับนิกกี้นะครับ แล้วก็เขาชวนเพื่อนมาด้วย เขาบอกว่ามีมนุษย์ใจดีคนหนึ่ง
เออ
ครับเอาข้าวให้กินไปมึงไปกับกูมึงได้กินแน่นอน
<chuckles> มาเลยชวนกันมา
โอ้ ยจากเจ้าเสือเจ้าดำเจ้าลายนี่
มาเยอะเลย
มาอีกมาอีกเจ้าหลังอานครับนี่ น่าจะลูกแม่เดียวกันมั้งเนี่ยกับมิกกี้นะฮะหลังอานด้วยครับ
หลังอานเออ
สีเดียวกันนี่ครับนี่นั่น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 โอ้ว่าจะปิดคลิปแล้วต่อสักหน่อยเนาะ
นี่หลังอาน
เอฟ ซี เนาะนี่มิกกี้นี่มองกล้องหน่อย เดี๋ยวให้คนกินก่อนเนาะอ่ากลืนน้ำลายเลยสงสัยเขาหิวอยู่
แหม รอตาม เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตาม
นะ
กินอาหารเม็ด
อ่าโอเค มาปิดคลิปกับมิกกี้เนี่ยเนาะนั่นขยับเข้ามาใกล้เลยนี่เกือบจะถึงถ้วยผมเลยนี่น้ำลายจะหล่นใส่ถ้วยแล้วมิกกี้เอ้ยอ่าโอเค
เออหอ อา เดี๋ยวค่อยกินลูก
พอก่อนลูกพอก่อน เดี๋ยวให้
<chuckles>
ครูใหญ่ยาวกินก่อน
หนูค่อยกินนะ
เดี๋ยว